Try to reach you, but you close your mind.
เริ่มจาก
Much to say, the words are hard to find.
12 ปี 14 22
Running out of stamina. I see it in your eyes. Let me be your light. We could reignite like fireflies.
ขอความนี้ฮะ
Whenever you can't sleep at night, I'll be the one that will hold you tight. Whatever emptiness inside, I fill it up, make it feel alright. 'Cause I'm never giving up, up on you. 'Cause I'm never giving up, up on you. I know each time is worth the fight. I'll be around to be alright.
Keyword รองมาจากเดียวเลยน้ำคือชีวิตครับแค่นั้นครับ
Try to reach you, but you close your eyes. So much to say, the words are hard to find. Running out of stamina. See it in your eyes. Let me be your light. We could reignite like fireflies. Whenever you can't sleep at night, I'll be the one that will hold you tight. Whatever emptiness inside, fill it up, make it feel alright. 'Cause I'm never giving up, up on you. 'Cause I'm never giving up, up on you. I know your time is worth the fight. To be alright.
5 ทีนะครับ5 ทีไปหนึ่งครับสองครับ
นี่มืออาชีพครับผม
โอ้โหเร็วนะ
You but you close your eyes. Much to say, the words are hard to find. Running out of stamina. See it in your eyes. Let me be your light.
ที่ระลึกจาก Waterpog
เลยค่ะที่ยังเข้าไม่ถึงการใช้น้ำสะอาด เราจึงคิดค้นนวัตกรรมสำหรับ บำบัดน้ำเพื่อให้ชาวบ้านได้เข้าถึงน้ำที่สะอาดค่ะ
ตัวบริษัทของเรานะคะที่จะมาขายในวันนี้แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์นะคะมีทางผลิตภัณฑ์นั้นมีประปา Pogtank ค่ะ
ผู้มารวย เราจะเท้าความกันก่อนว่าวัตถุประสงค์ที่ ไป ปกติค่ะ เราเห็นว่า ปกติเราจะอ่าน SMS เจ๋งอ่ะ มี SMS แจ้งเตือนเลขเต็มจากสำนักแม่
โอเคโอเคครับเดี๋ยวผมจัดการให้แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อฟังใจนี่ตัวเลขาผมว่าเด้อด่วนเด้อด่วนเด้อ
ไปเจอมาใน Facebook เป็น Pogtank นวัตกรรมระบบประปาเพื่อชุมชน
ของเราเนี่ยจะแยกออกเป็นน้ำประปาและน้ำที่จะเข้าสู่โรงเรือนตัวนี้นะครับที่เราเห็น
นั่งเพลินๆแล้วเบียร์ไม่เย็นไหมครับ วันนี้เรามีวิธีแก้ปัญหามา นวัตกรรมที่เรียกว่า Smart Glass นะครับ Smart Glass มันดียังไง มีปุ่มโหมดกดเบียร์วุ้นด้วยครับ คุณอยากกินเบียร์วุ้นปุ๊บ กดมันจะทำให้เบียร์ในแก้วกลายเป็นเบียร์วุ้นนะครับ
มันก็จะมีในส่วนของหน้ากากอนามัยฟอกอากาศที่ได้อยู่แล้วในปัจจุบันคือแค่ PM
สายให้ด้านหน้านะครับเป็นแบบโปร่งใสนะครับเพื่อให้เราได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนที่ใช้งานนะครับ
เพื่อลมหายใจสะอาดเลือก Why No Fresh Air
สีส้มค่ะ สีชมพูค่ะ ใช้วันนี้ซื้อใช้วันนี้
เขาอาจจะดูโหดแต่จริงๆในใจเขามุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมากๆเลย แล้วถ้าเราได้เข้าไปคุยแล้วเข้าไปอะไรด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ ในอนาคตในการประสานงานของบริษัทเรา ไม่ว่าจะเป็นของทางเขตก็ตามหรือว่าทางส่วนกลางหรือว่ากับทางไม่ว่าจะทาง R&D ว่าถ้าเขตได้เจอปัญหาอะไรจากพื้นที่มาแล้วก็อยากปรับปรุงอยากพัฒนาเนี่ยก็ตั้งอยู่ตรงนี้ที่จะคอยรับฟังแล้วก็เอาไปแก้ไขได้
จริงๆ Waterpog เองก็มีหลายเขต ซึ่งการแบ่งเขตเนี่ยคือไม่ได้เป็นการแบ่งแยก แต่เป็นเพียงการแบ่งเพื่อให้การจัดการมันง่ายขึ้นและเป็นระบบขึ้น สุดท้ายแล้วทุกคนเนี่ยคือทีมทีมเดียวกันก็คือทีม Waterpog
Be alright, I'll be around till you be alright. Be alright, be alright. I'll be around till you be alright.